And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดที่โหดที่สุดในมุมมองต่างๆใน eFootball นะครับผมคลิปนี้จัดอันดับจากผลโหวตจากประสบการณ์ตรงที่ทางบ้านได้ร่วมโหวตกันเข้ามาผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับผมใครเล่นจริงหรือพบเจอจริงตัวไหนโหดเป็นยังไงก็โหวตกันเข้ามาได้สำหรับการจัดอันดับคลิปต่อไปก็ร่วมโหวตกันได้เช่นเคยนะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเรามาดูคลิปนี้ก่อนนะครับคลิปนี้เป็นคิวของสายเติมนะครับเติมในเกมบอลนะครับไม่ใช่เติมเรื่องอื่นนะครับสายเติมหรือ Hole Player ที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับอัปเดตกันหน่อยนะครับผมเปิดโหวตไปเฉพาะนักเตะที่มี Playing Style เป็น Hole Player เท่านั้นนะครับผม10 อันดับแรกมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับผม อันดับที่ 10 นะครับโอ้โหนี่เพิ่งจะเข้าเกมมาไม่นานเองสำหรับร่างนี้นะครับผมอเลสซานโดเดลปิเอโรนะครับกับร่าง Hole Player Epic ติด booster นะครับผมตัวนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ classic number 10 นะครับผมหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเล่นยากเหลือเกินนะเป็นตัวที่เคลื่อนที่น้อยนะครับนี่พี่โคแกจัดให้เลยจัด Hole Player มาซะเลยนะฮะแตกต่างกับร่างเก่าโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับเดลปิเอโรร่าง Hole Player ร่างนี้นะครับจุดเด่นของเดลเปโรคือครองบอลดีมากนะครับผมครองบอลติดเท้าดีนะไปกับบอลดีนะครับผมจบสกอร์ดีด้วยลูกโค้งลูกปั่นก็ได้อีกด้วยนะครับเท้าขวาปั่นทะลุโลกนะครับผมจังหวะ 50-50 นะฮะกินฟาวได้หมดนะเพราะว่าค่อนข้างบางตามสไตล์นี้อยู่แล้วเพราะว่าสไตล์เก่าแกเป็น classic number 10 นะครับก็เลยติดคำความบางมาด้วยนะครับสามารถยืนกลางรุกได้ด้วยนะครับนี่ทรงผมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมอเลสซานโดเดลเปโรครับอันดับที่ 10 ได้ผลโหวตไป 21,186 คะแนนครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าเกินคาดเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่านักเตะร่างนี้เพิ่งเข้าเกมมาไม่นานด้วยนะครับผมสวยๆ อันดับที่ 9 ก็เกิน คาดเหมือน
Oh, what a ball he's in here.
กันนะครับอันเดสอินเนสตานะครับผมจริงๆอินเนสตาร่างใหม่ที่เป็น Epic เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับไม่ใช่ Hole Player นะครับผมแต่
And that has put paid to that.
ว่า ด้วยความรู้สึกที่บาง คนอาจจะเอา
Gets his pass away.
ไปเล่นแล้วถึงแม้ว่าจะเป็น สไตล์ Creative Playmaker ก็ตามนะครับผมก็
This might spell danger.
อาจจะมองว่าเฮ้ยอินเนสตาก็ยังเติม
Certainly hard to do. It's there to beat from here, or dare I say,
ดีอยู่นะครับผมแต่จริงๆ แล้วร่าง Hole Player ก็จะมีแค่ร่าง
thrown away now.
Legendary ตัวเก่านะ
Iniesta goes wide and looking to get onto this.
ครับส่วนตัว นะผมก็ยังใช้อยู่นะครับ อินเนสตาร่าง Legendary การ์ดสีชมพู
It's slid in, and that has raised the temperature on the top.
อะ Hole Player ผมก็ยังใช้อยู่นะครับต่อสัญญาทีละ10
And the shot!
วัน 10 วันไปนะครับผมตัวนี้ก็ครองบอลดีนะครับเป็น Hole Player ที่ส่วนใหญ่ก็มักจะจับยืนเป็น CMF ซะมากกว่านะครับผมยืนต่ำหน่อยครองบอลติดเท้าดีมากผม
Neither of these two want to come off second.
ว่าเป็นอันดับต้นๆของตั้งแต่กองกลางเลยนะที่ครองบอลติดเท้าดีล็อกง่ายเลี้ยงง่ายนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์นะผมคิดว่า
It's
อาจจะต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับผมยิงไกลเนี่ยอาจจะหวังผลได้ไม่มากเท่ากับกองกลางสาย Creative Playmaker ตัวอื่นๆนะครับอิเนสตาจะเน้นเรื่องของการ passing แล้วก็การเลี้ยงบอลครองบอลซะมากกว่านะครับผมอิเนสตาได้ผลโหวตไปทั้งหมด 22,392 คะแนนนะครับผมใครยังใช้ร่าง Legendary อยู่นะฮะก็แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับบางคนแซวว่าอิเนสตาหน้าเหมือนผมหรือผมหน้าเหมือนเขา อันดับที่ 8 ครับ สายเติมพี่เป้สายเติมครับผมคิเลียนเอ็มบัปเป้เท่ๆมาเลยคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็อาจจะติดผลโหวตในคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือปีกก็ตามนะครับผมด้วยความที่เดิมทีเนี่ยเขาอาจจะเล่นเป็น CF Poacher นะครับผมร่าง standard ร่างหลักเนี่ยเป็น Poacher เป็นกองหน้าตัวเป้า แต่บางร่างที่ออกมานะครับก็จะมี winger ก็มีนะ แล้วก็จะมีอยู่ 2 ร่างที่เป็นสไตล์ Hole Player นะครับผมแล้วก็ยืนกลางรุกได้ด้วยสำหรับการ์ดเขียวนะครับผมเป็นปีกเป็นกองหน้าที่เร็วจี๊ดจ๊าดอยู่แล้ว แล้วพอมาเล่นเป็นกลางรุกอ่ะกลางรุกสไตล์เติมสไตล์สอดขึ้นไปยิง แล้วมีความเร็ว speed ต้นดีด้วย นรกของกองหลังแท้จริงเชียวนะครับทุกคน <laughs> จังหวะเติมนะแทงแล้วหลุดแทงแล้วหลุดนะ Poacher วิ่งขึ้นหน้าอยู่แล้วตามปกติแต่ว่า Hole Player กลางรุกแบบนี้เนี่ยยิ่งวิ่งขึ้นหน้าขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ายืนต่ำกว่า Poacher ยืนต่ำกว่า CF นะครับผมโอ้โหอารมณ์แบบนี้เนี่ยคือกองหลังไม่ต้องวิ่งตามเลยครับผมพี่เป้ อันดับที่ 7 นะครับ วัยรุ่น party boy จากเมืองแมนเชสเตอร์ ส่งเข้าประกวดแต่สีฟ้านะไม่ใช่สีแดงครับฟิลโฟเดนนั่นเองนะครับโฟเดนเนี่ยจะมีร่าง Hole Player ด้วยนะครับ ที่เป็นการ์ดเขียวเนี่ย ร่างหลักของเขาก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker เป็นกองกลางที่สามารถเล่นปีกได้นะครับผมแต่ว่าร่าง Hole Player เนี่ยก็จะสามารถยืนกลางรุกได้อีกด้วยนะครับผมโฟเดนจะมีจุดเด่นที่เรื่องของ balance นะครับการทรงตัวการครองบอลกับเท้า ติดเท้าดีนะฮะเสียบอลยากนะครับ speed ต้นขึ้นหน้าก็ดีด้วยนะครับสายเติมแบบนี้เนี่ยหลายคนชอบนะฮะชอบตัวที่มี speed ต้นสูงๆนะครับจังหวะออกตัวแล้วคือเราไม่ต้องกดวิ่งนำทางไปอ่ะมันจะวิ่งขึ้นไปตามสัญชาตญาณตามจังหวะ playing style เลยนะครับผมประคองรอเลี้ยงบอลประคองรอ หรือกองหน้าจับบอลหมุนรอนะครับบังบอลรอนะครับเดี๋ยวสาย Hole Player จะเติมขึ้นไปเองนะครับผมยิ่งกดชิงวิ่งนำทางก็ยังเติมไวไปใหญ่ แต่ไม่ต้องกดหลายครั้งก็เติมขึ้นไปนะครับตามปกติตามสัญชาตญาณอยู่แล้วนะครับใครจะเล่นแผนกลางรุก 2 ตัว กลางรุก 1 ตัวนะฮะจะใช้ CMF ก็ได้ Hole Player เนี่ยมันแสดงผลที่ CMF ด้วยนะครับถ้านักเตะ Hole Player ตัวไหนที่สามารถยืน CMF ได้เนี่ยเราก็ใส่ตัวเลือกยืน CMF ก็ได้ แล้วไปยืนคู่กับสายสร้างสรรค์เกม Creative Playmaker ก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้มิติในการทำเกมรุกของเราโหดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ฮะอีกหนึ่งตัวเลขจากเมืองสีฟ้านะครับผมฟิลโฟเดน party boy ครับ 22,482 คะแนนครับ อันดับที่ 6 นะครับ สายเติมวัยรุ่นจากเมืองมิวนิกส่งเข้าประกวดนะครับ จาเมามูเซรานะครับผมเรากำลังพูดถึงสายเติมนะครับ จาเมามูเซราก็จะมีร่าง Creative Playmaker เป็นร่างหลักด้วยนะครับผม แต่ผมว่าหลายคนที่เทใจผลโหวตมาให้กับจาเมาคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ์ด Big Time ซะมากกว่านะครับผมนอกจากการ์ด Big Time ก็จะมีการ์ดเขียว 1 ร่างนะครับผมที่เป็นสไตล์ Hole Player นะฮะนี่เรียกฟาวได้ด้วยนะครับโดนเสียบลอยลอย <laughs> ลอยเคว้งเลยครับดูโอ้โหถอนรากถอนโคนฟานไดทุนเดิมของจามามูเซล่านะครับมีการครองบอลที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วได้อานิสงส์ booster ร่าง Big Time ของแพ็คบาเยอร์มิวนิกไปด้วยเนี่ยทำให้ครองบอลกับเท้าติดเท้าดีมากนะครับขนาดแค่การ์ดเขียวหรือการ์ดทั่วๆไปจาเมาก็น่าสนใจอยู่แล้วครองบอลดีเล่นดีนะครับผม การจ่ายบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะแต่ว่าความพลิ้วของโมเซล่านี่คือจังหวะพลิกหมุนพลิกหมุนไปกับบอลด้วยดีนะแล้วก็จ่าย double touch หรือยิงเองก็ได้จะเล่นได้หลากหลายสไตล์จริงๆนะครับผมนี่โอ้โหแล้วยิ่งเป็นสายเติมด้วยนะรอจังหวะหมุนเติมนะครับผมโดยเฉพาะการ์ดเขียวที่ผมเล่นอยู่นี่เนี่ยก็เป็นร่าง CMF นะครับยืน CMF ได้ด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเรามีตัวลุกล้นทีมนะมีกลางลุกล้นทีมนะครับผมเอา CMF สาย Hole Player ไปยืนก็เข้าท่านะจ๊ะ ถ้าพูดถึงกลางรุกสาย hole player สาย speed อีกหนึ่งคนที่สัญชาตญาณเป็นปีกเดิมอยู่แล้ว อีกหนึ่งคนคงไม่พ้นคนนี้แหละครับผมราฟาเอลเรอัลครับผมโอ้โห ตำแหน่งเดิมนี่คือปีกนะปีกซ้ายนะครับแล้วจี๊ดอยู่แล้วนะครับสายปีกจี๊ดจี๊ดสายความเร็วมันก็คล้ายๆกับเอ็มบัปเป้นะครับคือทุนเดิมเนี่ยเร็วติดเครื่องเร็วอยู่แล้วตูมเข้าไปโอ้โห แล้วยิ่งมาเป็นสไตล์ hole player แล้วร่างไหนที่ยืนกลางรุกได้นะครับนรกของเซนเตอร์แล้วครับจังหวะเติมขึ้นไปบางทีเนี่ยกองหลังจับไม่อยู่ ดูไม่ออกนะครับว่ามันเติมไปตอนไหนนะครับเพราะบางทีไปจับจ้องกับตัวที่ครองบอลอยู่ แต่ว่าตัว hole player เติมขึ้นไปแล้วนะครับ จริงๆก็เลี้ยงบอลดี double touch ยิงไกลก็ได้นะครับ สายเติมเป็นสายหลอกก็ได้นะครับเน่จับบอลธรรมดาแล้วตูมเข้าไป เล่นโคตรสะใจนะครับลาฟาเอลเลอาเนี่ยก็จะมี big time ของ partner เอซีมิลานเหมือนกับจามามูเชล่าเหมือนกันนะครับเป็นการ์ดพิเศษที่มีลายเซ็นด้วยนะครับผมแต่นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการ์ดเขียว 2 ร่างที่เป็น hole player แล้วก็การ์ด UCL อีก 1 ร่างนะครับผมที่เป็น hole player เช่นกันนะครับผมกลางรุกสาย speed นะฮะทรงผมเท่ๆนะหลายคนคงนึกถึงคนนี้แหละครับผมพี่แกจี๊ดจริงครับผมเลเอา เอามา top four แล้วครับผมสายเติมสุดคลาสสิกนะครับผมคงไม่พ้นหนึ่งตำนานคนนี้เลยครับโยฮันครัฟหรือว่าโยฮันครัฟนั่นเองนะครับผมโยฮันครัฟเนี่ยก็อาจจะติดอันดับคลิปอื่นด้วยนะคลิปที่แล้วก็ติดเหมือนกันนะครับสำหรับตำแหน่งกองหน้า CF Poacher ใช่ไหมก็จะมีร่างกองหน้าร่าง CF ด้วยนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เป็น hole player นะครับผมสไตล์ดั้งเดิมของโยฮันครัฟร่าง Legendary นะก็จะเป็นสไตล์ hole player นะครับผมแล้วก็จะมีตัวการ์ดใหม่ที่เป็นติด booster ออกมานะครับผมแต่ว่าร่างทีมชาติมันจะเป็น Deep Lying Forward นะครับผมร่างบาซ่า 3 ร่างตามการ์ดหน้าจอก็จะเป็นร่าง Hole Player นะเติมมันเลยอ่ะบอกเลยส่วนตัวนี้เป็นตัวหลักผมเลยนะครับผมสำหรับตอนอัปเดตเป็นซีรีส์ eFootball แรกๆ ผมใช้ตัว Legendary ของโยฮันคลัฟเนี่ยโอ้โหเติมมันมากเติมมันมากนะครับพาขึ้นD1แบบสนุกสนุกสนานบานรถไถเหลือเกินนะครับผมล่าสุดก็ไปย้อนต่อสัญญาให้กับการ์ด Legendary เอามาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> โยฮันครอยฟ์หรือว่าโยฮันครัฟนะครับคลิปหน้าเนี่ยจัดอันดับจะมีติดโยฮันครัฟอีกหรือเปล่า ติดตามรับชมนะครับผมใครจะโหวตคลิปหน้าลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ แล้วก็มาถึง 3 อันดับแรกครับ มาดูอันดับที่ 3 ก่อนนะครับผม KDB ตูมลูกนี้ครับเควินเดอะบอยครับจากเมืองแมนเชสเตอร์ สีฟ้าส่งเข้าประกวดนะฮะเควินเดอะบอยครับได้ผลโหวตไป 25,704 คะแนนนะครับ แน่นอนครับเควินเดอะบอยร่างหลักก็จะเป็นสไตล์ creative playmaker เหมือนกัน แต่ก็จะมีร่าง Hole Player ออกมา 2 ร่างนะครับผมบอยโฮบอยโฮเรียกสั้นๆนะบอยโฮนะครับผมเควินเดอะบอยถึงแม้ว่าความเร็วอาจจะมีน้อยนะครับผมใช้สอยอย่างประหยัดแต่ว่าพอติดสตั๊ดร่างโฮเมื่อไหร่เนี่ยจังหวะเติมก็มีให้เห็นบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ทักษะเรื่องของการ passing ทักษะเรื่องของการจ่ายบอล killer pass หรือว่าการยิงไกลก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผมถึงแม้ว่าเราอาจจะเล่นเดอะบอยร่าง Hole Player ร่างเติม แต่ติดนิสัยก็ยังจ่ายอยู่เหมือนเดิมนะไม่ค่อยเติมนะ <laughs> ได้บอลปุ๊บรีบจ่ายได้บอลปุ๊บรีบยิงนะครับสัญชาตญาณเสื้อฟ้าเบอร์ 17 ได้บอลทีไรต้องจ่ายนะครับแต่แมตช์นี้โอ้โหแฮตทริกไปเลยครับผมเควินเดอะบอยครับติดอันดับที่ 3 เลยนะ ร่างนี้เนี่ยสุดจริงๆไหมล่ะ โอ้ยบอยโฮ อันดับที่ 2 นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีน้องใหม่สาย Hole Player สาย speed ต้นออกมาเยอะแยะมากมายในภายหลัง แต่ว่าสุดหล่อตลอดกาลแซมบ้าบาซินเบอร์ 22 ของ AC มิลาน ก็ยังติดอยู่ครับผมอันดับที่ 2 ครับริคาโดกาก้าครับผมอายุอานามแกตอนนี้ปัจจุบันก็เยอะแล้วแต่ว่าก็ยังหล่ออยู่นะฮะยังเตะบอลการกุศลได้แบบสบายบือสะดือโบเลยนะครับผมริคาโดกาก้าเป็นต้นแบบของสาย Hole Player สาย speed ต้นสูงนะครับร่างเก่าที่เป็นร่าง Legendary เนี่ยก็ว่าโหดแล้วนะครับ พอออกมาร่างทีมชาติบราซิลหรือร่าง Epic ร่างใหม่ ก็ยังเป็นสไตล์ Hole Player ที่ speed ต้นดีอยู่นะฮะ นอกจาก speed ต้นดีแล้วนะครับ ยังครองบอลดีด้วยนะครับผมจังหวะเหลี่ยมบอลพลิกบอลหมุนบอลเนี่ยคือแกกินเหมือนกันนะครับคลาสสิกจริงๆ ส่วนตัวผมคิดว่ากาก้าน่าจะโดนพวกลาฟาเอลเลอาเลรอยซาเน่หรือแม้กระทั่งอิเลมแอมบัปเป้ที่เป็นร่าง Hole Player ที่มี speed ต้นสูงแซงแต่ริคาโดกาก้าหลายคนยังเทใจเทคะแนนให้มาได้ไป 26,370 คะแนนครับ แล้วก็ได้อันดับที่ 2 เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะสำหรับผมนะครับผมริคาโดกาก้า โอ้โห อันดับที่ 1 ของเรานะครับผมสายเติม สายเติมเติมมันเติมโหดที่สุดในเกมนะตอนนี้หลายคนเทใจไป 26,476 คะแนนครับ หนูจูดครับจูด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 เบลลิงแฮมครับผมโอ้โห จริงๆ การ์ดดั้งเดิมของเขาจะเป็นสไตล์ box to box นะ สายกล่องนะครับผมเดี๋ยวจะมีเปิดโหวตแบบสายกล่องอีกทีหนึ่งสาย box to box
北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか？
อาจจะติดอีกนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างไหนนะครับเบลลิงแฮมครองบอลติดเท้า
でしょうね。
ดีจริง ๆดีจัดๆนะครับผมแล้วเติมดีด้วยถ้าเป็นร่าง
しっかり締めたいですね。
hole player นะครับเติมขึ้นไปจริงๆ box to box ก็เติมนะ หลายคนก็ยังเทใจอยู่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นร่าง box to box บางร่างก็ยังเติมดีโอ้โหดูดิจับบอลก็ดีจับบอลก็ดียิงก็ดีชีวิตจริงก็ยังโหดอยู่ ฟอร์มสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วมีการ์ดเขียวออกมาแบบเบิ้ลเบิ้ลรัวๆฟอร์มดีขนาดไหนการ์ดเขียวออกมารัวๆนะครับผมแต่หลายคนถ้าให้โหวตก็น่าจะให้เป็นโชว์ไทม์ไหมโชว์ไทม์ hole player ไหมที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับอ่ะนี่คือ 10 อันดับนะครับผมที่ทุกคนได้ร่วมโหวตกันเข้ามาสำหรับนักเตะสายเติมนะครับผมอ่ะส่วนอันดับที่ 11 ถึง 20 นะครับก็ตามหน้าจอนี้เลย ส่วนใครไม่เห็นขวัญใจของตัวเองนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าคลิปนี้เราเปิดโหวตจัดอันดับเฉพาะนักเตะที่มี playing style เป็น hole player เท่านั้นนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ จัดอันดับ playmaker ใครอยากร่วมโหวตนะครับ ก็โหวตได้ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าที่คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกผลโหวตด้วยนะครับ รอดูกันติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่องbomzaghi4ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ